อะไรเอ่ยบวบค่ะผัดบวบค่ะวันนี้ผัดบวบนะคะ กระเทียมพร้อม พริกแห้งพร้อมไป ทุบก่อนนะคะ อ้าวไปผัดค่ะทีนี้จัดไปค่ะ ผัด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  ใส่น้ำมันไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะมากค่ะ ใส่น้ำมันทุบ ใส่กระเทียมที่ทุบไว้นะคะใส่ลงไป ใส่กระเทียมผัดกระเทียมลงไป ผัดบวบใส่หมู แซ่บๆเด้อค่ะโอ้ยแต่ว่าห่อนขนาดเลยค่ะพี่น้องพี่น้องห่อนๆเด้อค่ะ จัดไปหมูใส่เข้าไป ที่เปิดไฟแรงไปค่ะ นี่เลยค่ะมือที่ผัดก็ไม่ค่อยถนัด ผัดผัดผัด จะเสร็จไหมเนี่ย ทำไปด้วยเล่นไปด้วยจะเสร็จไหมเนี่ย ผัดหมูให้สุกแล้วก็เติมน้ำหน่อยนะคะทีนี้ อากาศก็ยิ่งร้อนโอ้โหเตายิ่งร้อนเลย พี่น้องเอ้ย ใส่ไปเลยค่ะบวบใส่ไปค่ะกับพริกสดกับพริกแห้งค่ะที่ทุบไว้ ลงไปนะ วางตะหลิว ตะหลิวจะฟาดหน้าเอาค่ะ จัดไฟแรงจัดไฟแรงหน่อย ทีนี้ก็น้ำค่ะน้ำใส่เข้าไปค่ะไม่ต้องเยอะมากนะคะไม่ต้องเยอะมากค่ะ ใส่เข้าไปผัด ดูสีหน้าหน่อยค่ะเป็นยังไงเอ่ย ดูสีหน้าบวบค่ะเห็นไหมคะ สีหน้าหน้าตาสะสวยเลยค่ะบวบนะคะนะสะสวยชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะอย่างเงี้ยชิ้นละคำเลยค่ะ หน้าตาบวบค่ะ นี่หน้าตาคนทำค่ะ น้ำปลาหน่อยค่ะ ตามด้วยซอสนะคะ ตามด้วยซอส นี่ ผงนัวผงนัว ต้องใส่เยอะนะคะ ต้องใส่เยอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะผัดให้บวบเริ่มสุกก่อน ผัดให้บวบเริ่มสุกก่อนค่ะ ชกหน่อยชกหน่อย หน้าตาเริ่มสวยแล้วค่ะ หน้าตาอาหารกุหลาบเริ่มสวยแล้วนะคะ ทีนี้ดูตอนจบว่าจะสวยขนาดไหน ดูคนทำก็สวยอยู่แล้วค่ะ อุ้ยยอตัวเองไปเปล่าเนี่ย จัดไปค่ะ จัดไป จัดไป ป้า ทำอาหารแบบมีความสุข แนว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  โอ้ยอ้วนไปหรือเปล่าว่าเนี่ยเราเนี่ย น้ำตาลนิดนึงค่ะใส่น้ำตาลนิดนึง ตอนก็จะจบค่ะ จะได้เพิ่มความหวานให้กับเนื้อเรื่องของคลิปนะคะ แม่ครัวคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ หวานตอนจบค่ะ บวบเริ่มจะสุกแล้วค่ะ หอมทั้งเนื้อด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดบวบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จาน เสร็จแล้วตักใส่จานค่ะ นี่เลยค่ะ ผัดบวบร้อนๆค่ะ อ่ะ ให้ชมเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ผัดบวบอร่อยอร่อยค่ะ จัดไปค่ะ ผัดบวบ จานเบ้อเร่อเลยค่ะ มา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 กินผัดบวบด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เยี่ยมเลยค่ะ อุ้ยแต่ร้อน อู้ ร้อน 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 ร้อนค่ะ